สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับคลิปนี้คลิปรายสัปดาห์ครับวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีมีนนะ ตำแหน่งดวงดาวเนี่ยดาวอาทิตย์ ยังอยู่ในภพ กระดุมพระการเงินของท่านนะ10 ถึง 14นะเป็นมหาอุดนะพระจันทร์ก็อยู่ในภพการเงิน 10 ถึง 11นะครับ วันที่ 11 เป็นวันแรม 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันพระซะด้วยนะครับ เนี่ยทำบุญ ตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงิน สำคัญนะ 12 ถึง 13 พระจันทร์เดินไปอยู่ภพสหัชชะ 14 ถึง 16 พระจันทร์เดินไปอยู่ในภพพันธุ พระจันทร์ถือว่าเดินดีนะ3เรือนเป็นเรือนที่ดีนะครับพระอังคารอยู่ในภพพันธุ เป็นอุดมเกณฑ์นะพระพุธอยู่ในภพสหัชชะ นะครับอยู่ราศีพฤษภ พระพฤหัสอยู่ภพวินาศดาวประจำตัวตกภพวินาศ ดาวศุกร์ อยู่ภพสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีนะ พระเสาร์อยู่ภพลาภะเป็นเกษตร พระราหูอยู่ภพที่3นะครับ ส่วนดาวเกตเล็งลัคนานี่มีโชคมีลาภเหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะแต่ในช่วง สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องโฟกัสคือพระจันทร์กับพระอาทิตย์ เพราะว่าเดินเข้าสู่จุดคลาด พระจันทร์เนี่ยวันที่ 12 13เนี่ยจะเดินเข้าสู่จุดคลาดก็คือไปเจอกับราหู และราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซะด้วย ภพสหัชชะนะครับภพนี้เป็นภพเกี่ยวกับการเดินทางฉะนั้น ก็ระมัดระวังครับในการเดินทางไม่ค่อยดีนะคู่คลาดเนี่ยคลาดพระจันทร์นะคลาดพระอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยดี 12 13เนี่ยเกิดคลาดพระจันทร์ในดวงเกี่ยวกับภพสหัชชะคือการเดินทางพี่น้องเพื่อนฝูง สังคม พอวันที่15นะเอาวันที่14ก่อน14เนี่ยพระจันทร์ย้ายออกไปแล้วแต่ว่าวันที่15พระอาทิตย์โคจรเข้ามาเจอคลาดพระอาทิตย์อันนี้หนักเลย นะครับเพราะอยู่ยาว พระอาทิตย์จะอยู่จนถึง15มิถุนายนนะครับงั้นต้องระมัดระวัง เกิดคลาดในเรือนสหัชชะการเดินทางครับการพบปะผู้คนสังคมเพื่อนฝูง เว้นระยะห่าง นะ ชาวลัคนาราศีมีนนะช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวนะยาวเลยนะครับมิถุนาเลยนะครับ กลางมิถุนาเลยเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่สันโดษ นะ สวมหน้ากากนะ สถานการณ์ตอนนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเอื้อนะมันเอื้อ นะเกิดคลาดในภพสหัชชะคำว่าคลาดเนี่ยจะบอกว่าดีร้าย 100% ไม่ค่อยได้แต่ถามว่าจะดีหรือจะร้ายส่วนใหญ่ไปในทางร้ายครับเพียงแต่ว่ามันจะเกิดร้ายแบบไหนเนี่ย มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันยังไม่ชัดเจนแต่ขอใช้คำว่ามันเกิดเหตุ พลิกผัน เกิดเหตุที่มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางเพื่อนฝูงและสังคม ระมัดระวัง นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเป็นเรื่องของโหราศาสตร์เรื่องของดวงดาวและการเกิดคลาดพวกนี้มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ใช่ไหม ปลุกเสก ไสยศาสตร์อะไรพวกนี้เขาจะใช้วันที่มันเกิดคลาดพวกนี้ทำ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดี เท่าไหร่มันไม่ใช่เรื่องมงคลนะ ฉะนั้นเรื่องคลาดเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ไม่ดีมากกว่าแต่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบ เกิดเหตุอะไรขึ้นอะไรขึ้นยังไงเนี่ย มันยังไม่มีสถิติที่มาบอกว่า มันจะเกิดเป็นไงแต่มันเกิดเหตุที่มันไม่ค่อยดีเท่านั้นแหละ นะครับฉะนั้น มันเกิดคลาดตรงที่ว่าพระจันทร์กับพระราหูคือเงามืด พระจันทร์เข้าไปเนี่ยพระจันทร์เป็นดาวที่เขาเรียกว่า แสงของพระจันทร์มีความสำคัญสำหรับดวงชะตาของบุคคลแสงของพระอาทิตย์นี่สำคัญที่สุดเลยเพราะเป็นต้นกำเนิดของ พลังงาน ฉะนั้นเกิดคลาดที่เจอเงาของราหูเข้าไปเนี่ย มันไม่ค่อยไปในทางที่ดีหรอก นะครับเนี่ยเกิดในภพอะไรภพสหัชชะสหัชชะคือการเดินทาง นะฉะนั้นเดินทางก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืน นะและในสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่บอกมีทั้งล็อกดาวน์มีทั้งเคอร์ฟิวมีทั้งอะไรต่างๆนานานะสถานที่ต่างๆก็ปิดไปไหนก็ไม่สะดวกก็เหมาะแล้วที่จะ <laughs> ลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะอยู่สันโดษเพราะชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยก็เขาเรียกว่า ก็ถือว่า มีความส่วนตัวสูงนะเพราะว่าเป็น ลัคนาที่เป็นภพวินาศของดวงเมืองและดวงโลก แต่ถามว่าดวงชะตาพื้นฐานดวงชะตาของท่านยังดีไหมดีครับ ดาวอังคารนะดาวการเงินของท่านเป็นอุดมเกณฑ์อัมพุคือภุมโมชีโวโสโรและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญนะดาวการเงินยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะไม่มีผลร้ายอะไรดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีนะพระเสาร์ลาภะนี่ก็ให้ลาภเป็นของใหญ่ๆฉะนั้น ดวงพื้นฐานยังดีอยู่ทีนี้มันมีดาวเกตเนี่ยมันเล็งลัคนา ดาวเกตเนี่ยคือพวกวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มาเล็งลัคนาแบบนี้ ฝันแม่น แต่จะฝันดีหรือฝันร้ายนี่ค่อยว่ากันนะแต่อย่างที่บอกอ่ะ มันเกิดเหตุการณ์คลาดในเรือนของ ราศีพฤษภแล้วมันก็ตรีโกณนะ มันก็ตรีโกณถึง ดาวพระเกตที่อยู่ในราศีกันด้วย นั้นมันก็มีผล ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะ วันที่11เนี่ย แรม15ค่ำเดือน6นะ ตั้งแต่วันโกนเลยก็ได้10ถึง11เนี่ย11 10วันโกน11วันพระ ทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระนะเดินทางไปไหนก็มีสติรอบคอบนะสวมหน้ากาก <laughs> นะสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างถ้าไม่มีธุระอะไรจำเป็นปะปังที่ไหนมันเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้อง สันโดษจริงๆนะสำหรับชาวลัคนาราศี มีนนะเห็นไหมภพสหัชชะเนี่ย หลักๆเลยมันคือการเดินทาง ดังนั้นมันเกิดคลาดในเรือนนี้ ก็ต้องเว้นไว้นะครับต้องเว้นไว้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนนะบอกกล่าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความเชื่อนะในหลักของโหราศาสตร์และในหลักของ ความเชื่อทั่วไปก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านบางท่านบอก มันต้องเดินทางอ่ะมันงานคนอื่น work from home เรายังไม่ได้ work from home หรือว่าจะต้องไปส่งงานหรืองานที่ท่านทำอยู่มันหลีกเลี่ยงการเดินทางไม่ได้ก็ต้องใช้ความไม่ประมาทนะครับ เดินทางไปไหนก็ต้องรอบคอบนะแล้วก็เช็ค หมายกำหนดการเช็ค location รวมทั้งยวดยานพาหนะก็ต้องเช็คให้ดีนะใครที่เขาเรียกว่า รถลาเนี่ยไม่ได้ดูแลมานานเนี่ยนะก็มันมีปัญหาติดขัดอะไรเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังและไม่ประมาทนะครับก็เนี่ยแหละโฟกัสของท่านเนี่ย มันเกิด ในเรือนของการเดินทางโดยแล้วก็เพื่อนฝูงสังคม นะงั้น ช่วงนี้เก็บตัว <laughs> นะเขาเรียกว่าพบปะได้เจอกันได้สำหรับกลุ่มเพื่อนสังคมหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องระมัดระวังตัวสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาเรื่องความก้าวหน้าเรื่องอะไรดวงชะตาของท่านยังดีอยู่นะครับสวดมนต์ไหว้พระนะเนี่ยดาวเกตเนี่ยดาวเกตก็ดาวแห่งวิญญาณดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งลัคนาแบบเนี้ย มีโชคมีลาภ และโชคลาภของท่านเนี่ยเห็นไหมเป็นเกษตรอยู่แบบนี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ย วันที่16เป็นวันความหวัง <laughs> เกษตรดาวเสาร์ ไม่ได้บอกเลขนะพระจันทร์ก็อยู่ภพที่4นะพระอังคารอยู่ภพที่4เนี่ยนี่พระอังคารนี่เหมือนกันเนี่ยนะ อุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์แล้วภพที่3เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยศุกร์3เจริญยิ่งยศแห่ ก็ยังถือว่าไปได้อยู่เพียงแต่ว่าต้องบอกว่ามันเกิดคลาดในเรือนนี้ก็ต้องระมัดระวังแค่นั้นเองในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการพบปะสังสรรค์ผู้คนนะครับ แต่มันยังไปได้อยู่เพราะดาวศุกร์ยังเป็นเกษตรนะเพียงแต่ต้องระมัดระวังแค่นั้นเองนะ มีอะไรบ้างนะพระอังคารพระศุกร์นะ พระจันทร์ก็ได้นะก็ดีอยู่นะพระเสาร์ประมาณนี้แล้วก็พระเกศเล็งลักษณ์นี่ก็แหมแถมเข้าไปอีกหนึ่งนะครับยังไงก็ นะขอให้โชคดีนะเรื่องเรียกว่าโชคลาภยังโอเคเรื่องเงินเรื่องทองยังดีอยู่นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็แค่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตการเดินทางการเว้นระยะห่างนะแต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่ไปไหนอะไรได้จะเป็นการดีนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ